สวัสดีครับ พบกับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสร้างโมเดล หรือสอนโมเดลให้กับคอมพิวเตอร์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ ClassifTrain นะครับในครั้งที่ผ่านมานะครับเราสอนตัว AI นะครับด้วย DeepTrain ตัว DeepTrain นะครับก็คือเป็นการ หา Object Detection นะครับก็คือเป็นการระบุวัตถุเข้าไปในภาพเลยนะครับ ว่าเราจะให้รู้จำหรือรู้จักวัตถุอะไรที่อยู่ในภาพนะครับ แล้วก็เป็นทำการกำหนดพื้นที่ให้กับวัตถุนั้นเลยนะครับ แต่ว่าในการ train ในครั้งนี้นะครับ เราจะใช้การ train ที่เป็นลักษณะของการดูองค์ประกอบหรือภาพรวมทั้งหมดของภาพนะครับเขาเรียกว่าเป็น Image classification นะครับ ก็คือเป็นการ บอกว่าองค์ประกอบของภาพทั้งหมดเนี้ยอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ เราจะไม่ได้บอกว่าเป็นวัตถุชิ้นนี้อยู่ในภาพไหมมีโต๊ะ มีเก้าอี้ มี ตุ๊กตาอยู่ในภาพไหมนะครับ แต่จะบอกว่าองค์รวมของภาพทั้งหมดเนี่ยอยู่กลุ่มอะไรนะครับ เช่นภาพของดอกไม้ก็จะบอกว่าดอกไม้เนี้ยอยู่ในกลุ่มของดอกไม้อะไร ClassifTrain จะอยู่ในแท็บที่ 2 นะครับ เลื่อนลงมาจะมีตรงนี้นะครับ Deep Classif นะครับ แล้วเราก็เลือกตัว ClassifTrain ออกมาวางนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกที่ทำงานแบบ อิสระนะครับ ก็คือไม่ต้องมี Input แล้วก็ Output ไปยัง ตัวบล็อกอื่นๆนะครับ ในบล็อก ClassifTrain นะครับ เราก็ทำการ config ที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการเปิดเอาภาพมาจากโฟลเดอร์ที่เราทำการ รวบรวมภาพไว้แล้วนะครับ โฟลเดอร์ของเราหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โฟลเดอร์ของเราก็จะมี ภาพนะครับที่เป็นคลาสอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีอยู่ 3 คลาสนะครับ ก็คือมีโลตัสก็คือคลาสของภาพดอกบัว นะข้างในก็จะมีภาพ ดอกบัวนะครับ หรือ มีคลาสของ rose นะครับ ก็คือภาพของดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็มีคลาสของ sunflower นะครับ ดอกทานตะวัน อันนี้ก็จะเอาไปให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้นะครับ แล้วก็ บอกว่าดอกไม้ 3 ตัวเนี่ยนะครับ 3 ดอกเนี่ยนะครับ อยู่ในกลุ่มของดอกไม้ ชนิดอะไรนะครับ เช่นถ้าเอาภาพดอกบัวก็จะบอกว่าอยู่ในกลุ่มของที่เป็นโลตัสนี่นะครับ ดอกกุหลาบก็อยู่ในกลุ่ม rose หรือดอกทานตะวันอยู่ในกลุ่ม sunflower นะครับ เราก็ Open Folder มาเลยนะครับ คลิก Open Folder แล้วก็เลือกนะครับ Flower Train นะครับ ก็จะมี 3 โฟลเดอร์นี้ที่เราจัดเป็น label อยู่แล้วนะครับ เป็นคลาสอยู่แล้ว แล้วก็ choose เลยนะครับ นี้ก็จะได้ออกมานะครับ ว่าจะมีคลาสที่เป็น Lotus Rose แล้วก็ Sunflower นะครับ อย่างละ 50 ภาพนะครับ ก็กดดูภาพได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะก็จะมีภาพแบบนี้นะครับ ภาพดอกกุหลาบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะดูองค์รวมนะครับ เราก็จะไม่ได้ดูว่าพื้นที่ของดอกไม้หรือดอกของภาพนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับตัว augmentation นะครับ ก็คือเป็นการหมุนภาพนะครับ เพื่อให้เกิดตัวภาพที่เป็นภาพตัวอย่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มีการหมุนใช่ไหมครับนะครับ เขาก็จะทำการหมุนภาพเพื่อให้เกิดภาพตัวอย่างมากขึ้นจากที่เรามีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเพิ่ม contrast มืดนะสว่างขึ้นมาหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะ flip ได้นะครับ มีแบบ flip คือหมุนพลิกซ้ายพลิกขวาได้นะครับ เพิ่ม noise ก็ได้นะ สัญญาณรบกวน แล้วก็มีเบลอภาพได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเราก็ config ได้นะครับ แต่นี้ผมก็เอาเป็นค่ามาตรฐานของตัว CiRA CORE ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการกำหนดค่าเบื้องต้นก็คือเอาภาพเข้ามานะครับ แล้วก็สั่งนะครับ บอกว่าจะให้มีการหมุนหรือทำสำเนาภาพนี้เพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้ได้ชุดตัวอย่างที่มากขึ้นนะครับ พอเรากำหนดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ generate train นะครับ หรือ gen train ตัวโมเดลนะครับ ตัวโมเดลตัวนี้คือโมเดลที่จะใช้ในการสร้างโมเดลของ AI CiRA CORE นะครับ ก็มีหลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่แนะนำก็คือตัว CiRA SNet นะครับ เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ของเราเป็น CPU ธรรมดานะครับ ไม่มีการ์ดจอนะครับ เราก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือเป็นความละเอียดของภาพนะครับ หรือ node ข้อมูลนะครับ ที่จะส่งเข้าไปในแต่ละชั้นของการเรียนรู้นะครับ ของการ Deep Training นะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ128 นะครับ SNet หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องเลือกนะครับ เลือกตำแหน่งที่เราจะสร้างตัวชุดตัวอย่างหรือว่า generate ภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่ browse ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกที่โฟลเดอร์นี้แล้วกันนะครับ เลือกตรงนี้แล้วก็กด choose นะครับ ก็จะได้ตัวโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างชุดตัวอย่างขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็กดที่ generate นะครับ เพื่อจะสร้างชุดตัวอย่าง นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างนะครับ ก็จะรอให้จนครบ 100% นะครับ หาช่วงรอนะครับ อธิบายตรง batch size นะครับ batch size นี่คือ ในการเลือกชุดข้อมูลเข้าไปในการ train นะครับ จะหยิบไปทีละเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็กำหนดเป็น default เลยนะครับ ก็คือ 16 ภาพนะครับ หยิบเข้าไปทีละ 16 ภาพนะครับ ก็เป็นชุดละ 16 ภาพนะครับ ตรงนี้ถ้าเครื่องใครแรงๆ ก็อาจจะ เอาเป็น 32 หรือ 64 ก็ได้นะครับ 128 ก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ถูก generate ขึ้นมากลายเป็นภาพละ 1,000 นะครับภาพดอกบัวก็เป็น 1,000 ภาพดอกกุหลาบก็ 1,000 ดอกทานตะวันก็ 1,000 รวมทั้งหมด 3,000 ภาพ เห็นไหมครับ generate ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 3,000 ภาพ ไปดูหน่อยก็ได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับก็ data gen นะได้ออกมาแล้วนะครับ ตรง data gen นะครับ ก็จะมี ตัว train นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีภาพออกมา ทั้งหมดนะโฟลเดอร์ละ 1,000 ภาพนะครับ นะก็จะได้ออกมารวมแล้วก็เป็น 3,000 ภาพด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการ นะครับ start train นะครับ เพื่อความเร็วเดี๋ยวผมเพิ่มเป็น 32 ก็แล้วกันนะครับ เพื่อความเร็วในการ train นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ default weight ก็คือ weight เดิมนะครับ หรือว่าเราจะ custom ก็ได้นะครับ แล้วก็ train เลยนะครับ start ฟึบนะครับ ก็จะมี pop up ยืนยันนะครับ ว่าเราจะ train โดยใช้ CPU หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตอบ yes นะครับ เมื่อเรา train ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ดูตรงนี้นะครับ ตัวค่า accuracy นะครับ ตัวนี้คือค่าความถูกต้อง นะครับ ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ก็ให้ได้ 90% ขึ้นไปนะครับ ถ้าจะให้ดีคือ 99% ไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้คือค่าความผิดพลาดหรือค่า loss นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ก็ควรจะได้ค่าน้อยๆนะครับ ก็คือ 0. อะไรว่าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ train ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ผ่านมาแล้วชั่วโมงกับ 20 นาทีนะครับ คือถือเป็นแนวทางนะครับว่าเวลาเรา train เราก็จะ รอไปแบบนี้นะครับ อาจจะใช้เวลา 5-6 ชั่วโมง หรือบางทีก็อาจจะเป็นวันก็ได้นะครับ ตอนนี้เมื่อเราได้เปอร์เซ็นต์ความถูกต้องแล้วก็ค่าความผิดพลาดอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจแล้วเราก็กดที่ stop นะครับ กดที่ stop หลังจากนั้นนะครับเราก็ export นะครับ export ออกไปที่ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ สมมุติผม export ออกไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ choose directory นะครับ เมื่อ export แล้วนะครับ เมื่อ export แล้วนะครับ ก็จะได้ ไฟล์ขึ้นมา 3 ไฟล์นะครับ ก็คือมี name list แล้วก็มี test cfg แล้วก็มี train weight นะครับไอ้3ไฟล์นี้นะครับ เราจะเอาไปใช้ในการสร้างเป็นโมเดลในการ เรียนรู้นะครับสำหรับการแยกภาพออกเป็นคลาสต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง แยกนะคลาสออกมาดูนะครับ เราไปที่นะครับปุ่ม run นะครับ เราปุ่ม run ออกมา ต่อไปก็ เอาภาพเข้ามานะครับ เป็น image slice นะครับ เราจะนำภาพเข้ามา แล้วก็ทำการ config นะครับ ก็ browse ตัว ภาพนะครับ เอาที่ในโฟลเดอร์ test ก็ได้นะครับ เอาภาพดอกบัวมาก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้ภาพดอกบัวออกมานะครับ แล้วก็ไปดูผ่าน debug นะครับ แล้วก็ output ออกมานะครับ ลองกด run ดูนะครับ ก็จะได้ภาพดอกบัวแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ ภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ deep classif นะครับ หรือ deep classify นะครับ ก็ส่งภาพเข้าไป นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำเช่นเดียวกันกับตัว deep train นะครับ เราก็ ไปกดฟันเฟือง config นะครับ แล้วก็บวกโมเดลนะครับ ตั้งชื่อนะฮะตั้งชื่อตัวโมเดล AI ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ไปทำการเลือกนะครับโฟลเดอร์ที่เรา ได้สอน ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ที่มีไฟล์ 3 ไฟล์นี้นะครับ มี name .list test.cfg แล้วก็ train.weight นะครับ แล้วก็ choose นะครับ ตอนนี้ก็จะทำการสร้างตัวโมเดลขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นค่านะครับ ค่า threshold ค่าอะไรต่างๆนะครับ เราใช้เป็น default ไปก่อนก็ได้นะครับ เราลองเอา debug ออกมาโชว์นะครับ นะครับ ลองกดรันดูนะครับ ตอนนี้ก็จะบอกว่าเป็นภาพโลตัสนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ บอกได้ 86% นะครับ เป็นโลตัส 86% ดูภาพต่อไปนะครับ อันนี้บอกได้ว่าเป็นโลตัสนะครับ อันนี้โลตัส 88% อันนี้อาจจะเพี้ยนนะครับ บอกว่าเป็นดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้ครับ เนื่องจากว่าเรา train ไม่ได้ครบนะครับ เรามีเวลาน้อยนะครับ อันนี้ก็บอกเป็นโลตัสโอเคนะครับ ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นโลตัสนะครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนโฟลเดอร์นะครับ ไป เอาดอกไม้ดอกอื่นนะครับ มา test นะครับ เช่นเอาดอกกุหลาบมา test ดูหน่อยนะครับ ปึ๊บนะครับ อันนี้กุหลาบมาบอกว่าเป็น rose นะครับ อันนี้ rose นะครับ อันนี้บอกว่าเป็นดอกทานตะวันนะครับ <laughs> อาจจะมีจุดตรงนี้นะครับที่ทำให้เกิดความผิดพลาดนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็นดอกบัวนะครับ อันนี้เป็นกุหลาบนะครับ ก็ปะปนกันไปนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้เวลาในการสอน ไม่นานนะครับ มาดูที่เป็นดอกทานตะวันบ้างนะครับ ลองดูสินะครับ อันนี้ บอกเป็น sunflower นะครับ นี้ก็ บอกมาว่าเป็นโลตัส <laughs> เป็นดอกบัวบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น sunflower นะครับ ก็ค่อนข้างจะถูก ประมาณ 60% นะครับ 60-70% นะ ก็ตามที่เรา train ได้ตรงนี้นะครับนะเนื่องจากว่าค่าความผิดพลาดยังสูงอยู่นะครับ นะถ้า train ไปนานๆจะลดลงไปได้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ เป็นแนวทางที่ให้เราได้เรียนรู้นะครับในการสอนโมเดลทั้ง 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ Deep Train นะครับ Deep Train ก็คือเราทำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้น แล้วก็วันนี้ เราก็มาดูเรื่องของ ClassifTrain นะครับ ก็คือการ จัดกลุ่มภาพโดยใช้องค์ประกอบของภาพทั้งหมดนะครับ ไม่ได้รวมแค่บางวัตถุนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ประยุกต์ใช้สำหรับงานทางด้าน AI ที่แต่ละงานนะครับได้พัฒนาขึ้นนะครับ ก็ให้เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ ว่าจะใช้แบบ Object Detection หรือว่าเป็น Image classification นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ